อ้าวครับผม MU57 ครับ กู36เดี๋ยว บ้านสตาร์ทอยู่ เป็นไรอีกเนี่ยบัดนี้ อ้าว แบตบ่ MU57 ครับพี่น้อง ดึงกู้ อัดฟังโอ้ เขาเกียร์ว่างลากไปก่อนได้บ่เราเรื่องไง โอ้จักอายบุญ <laughs>
บอกของกับเป๋ายักที่ลงผู้ใหญ่ก็ได้
เขาไปทำไหนไปทำที่ มันต้องไอ้แบ่งนะ
โอ้
ยัดสวิกมันเขาเรียกสวิกมันเตลิดไปให้บุ ไอ้วิทย์ปล่อยขึ้นยังติด เดินมา ปล่อยขึ้น
ลองดู
เป็นอย่างไรอีก ปล่อยขึ้นติด
ติดแล้วติดแล้ว ขอให้ติดก่อน <laughs> โอ้จำเลยพี่น้อง อ้าว57ตัวแรง จำปอกจำปอก โอ้เนาะจนว่าครึ่งล้อเว้ย ดินหน้าน้ำ โอ้ยง่ายโพดแล้ว ง่ายโพดง่ายโพด เรียบร้อย เรียบร้อย มันอัดได้อีกบ่ล้อจักรอบอ่ะ โอ้อันรถเกี่ยวซักพัฒนาพี่น้อง เอออัดจักรอบก่อนก็ได้แล้วกัน ปัดปัด ไปแล้วครับ โอ้ย EP นี้แสนสั้นซะเหลือเกิน ขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามรับชมรับฟังในช่อง YouTube ของเรานะครับ ครับผมสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง